ลงไปนี้
เดินตรงไปทางนี้กูอยู่คนท้าย What the fuck
โอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ตัวร้าย
กูแตก
น่ากลัวดิตัวร้ายกู
ไอ้เหี้ยวิ่งมาอย่างเงี้ย
ตัวร้าย
วิ่งมาเขาเหี้ยเลย
เหี้ยมันอยู่งั้นหรอวะ
วิ่งมาโคตรเหี้ยมึงแบบวิ่งโผล่หน้ามา
เพื่อนกูลาก่อน
เขียน
เฮ้ย
รูป
เฮ้ย ว้าวว้าวไอ้ แม่ตัว
เย็บแม่
ไอ้ตัวเป็นๆเลย
ทางตันแล้ว ทางตันแล้ว
รถมันไม่กินนะ เอ้ามันหายไปเหรอ อ๋อ
กู
ถ้ามันลอย
กู
ถ้ามันลอยแสดงว่ามันฆ่าคน ถ้ามันลอยอ่ะ
ไอ้เหี้ยฆ่าไอ้เหี้ยเลย
แล้วไม่ฆ่ากูได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอก
แดกกูไอ้ แดกกูดิ 30 วิ30 วิเท่านั้น ไอ้กูติดไอ้กูติด
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine. You just can't get into it because
เออกูตาย อย่าเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก มันติดมันติดมันติด เฮ้ยมันติดมันติด
ไอ้ดู
โอ้ my god
ชิเป้มันอยู่
ไอ้ พ่อมึงกูจะไปเดินเลย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยมันมีสองตัวหรือสาม
เฮ้ยพัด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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
ตกใจใครวะเนี่ยสวัสดีพัน มาฆ่าเพื่อนกูนี่มาฆ่าเพื่อนกูนี่เป๊ะเอามาเนี่ยเป๊ะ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 เอามาเอามาเอามาไม่น่ากลัว เป๊ะเอามาเป๊ะ เป๊ะเอามาปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยอะไรโอ้โหเดิน
ทั้งแม่เลยแต่เป็น
ใครเดิน ใครเดินผ่านไปวะใครเดิน ใครเดินผ่านไปวะ อยู่ไหนกันน่ะ
คลิปนี้กูแต่กูไม่ใส่เอฟเฟกต์ด้วยเหี้ยกู
เฮ้ย กูไม่ได้ใครกูดูกล้องไม่เห็นใครวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทำอะไรกันด่ะ
ดูตูสิ
ฮัลโหลฮัลโหล my friend
ทำอะไรกัน
ไอลิงดูดิไอลิงดูกูฮัลโหล my friend
ฮัลโหล my friend ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยมาดูทำไร
เฮ้ยมึงเอาเชียร์แม่งเอ้ยแม่งไปตรงนั้นกันทำไมวะน่ะ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งผ่านไปแล้ววิ่งผ่าน
ใครเป็น เอา เอ้าไอ้พวกตายแล้วเหรอ
ตายเหรอ
ไอ้นั่นใครวะนั่นใครวะ
เฮ้ยไหน
กด
ไอ้เรียกใครมา ไปแล้วใครมามา ตัวเหี้ยอะไร
มันเดินมากูติดกูติด
เฮ้ย
ใครตายอยู่ในห้องเนี่ย
กูติด
กูติด
ไปแล้วเชี่ยกูไปแล้ว
Why are you running? Why are you
ใครตายวะ ไอ้
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่ว้ามาเลย ไม่ว้ามาเลยอ้าวกูตายแล้วเหรอ เหี้ยกูลาด
ตายสักคนอยู่
บอกเนี่ย บอกเนี่ย
Really, nigga?
เอาใครก่อน
กูบอกแล้วกูไม่เดินตาม
อืม
มีแล้วกูนะ
สี สาม
ยิ้มไปเหรอ
อยู่เนี่ย กูอยู่ในห้องศพมั้งอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ย
อ้าว
รู้ประตูแล้วรู้กำแพงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้จะได้แล้วโว้ย
ไม่มีเวลาจำกัด
โอเคครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไอ้ จำกัดนะรอด